สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลงมา1 EP นะครับ วันนี้ก็มาลงอีก1 EP นะครับ ก็มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ FC อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมีดนะ มีมีด3เล่มนะครับ มีด3เล่มเป็นมีดยุคต้น2เล่ม มีดยุคกลาง1เล่มนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นมีดสวยๆทั้งนั้นนะครับ PPFC มีดสวยนะ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ มีลิงนะครับ มีเขี้ยวเสือ มีเบี้ยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อกล้วย มีตะกรุดนะครับ วันนี้มีหลายรายการหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ เน้นวันนี้เน้นของสวยทุกรายการนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ ผมทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ 063 นะครับ 0637973771 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ มีรูปภาพ QR Code ของไลน์นะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถาม ขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการพี่ FC ทุกท่านนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับ ชอบชิ้นไหน ก็ลองแคปรูปนะครับ ทักมาสอบถามราคากันได้ ของผมเป็นพระเครื่องเหมาบ้านนะครับ เป็นพระเครื่องเหมาบ้านราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ ถูกใจราคาไหนว่ามาได้เลยนะครับ ไม่ขาดทุนผมแบ่งได้แบ่งให้นะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ FC หลายๆท่านนะครับ ที่ ปิดบูชาพระเครื่องและเครื่องรางของผมไปเยอะมากนะครับ ก็มีรอส่งอยู่แต่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยไม่ได้ส่ง จริงๆแล้วต้องส่งของวันนี้ก็เลยไม่ได้ส่งให้พี่ FC นะฮะ <coughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ มี พี่ FC หลายท่านนะ จองของกันเข้าไว้ก็ผมก็เก็บมาให้นะครับ ไม่ต้องกลัวยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะ เมื่อวานนี้ไปได้ของมาโทรมาหลายท่านเลยอยากได้กันนะครับ วันนี้ก็เลย เอามาลงอีกนะครับ มีของชุดสวยอยู่ แต่ว่าจะยังไม่ลง เจ้าของแกะหัวท้ายไป แกะหัวท้ายทองไปขาย เหลือ2อย่างนะครับ นี่อยู่ในหลอดนะครับ อยู่ในหลอด นี่ เจ้าของเก็บไว้อย่างนี้เลย สวยจริงนะ คลาสสิกมากนะครับ นี่ผมว่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เอามาลงที่แบ่งปันนี่เอามาลงให้พี่ FC ชมก่อน ชุดนี้ก็คือ1ชุดนะครับ ก็กฎกติกาของช่องมีอยู่เสมอนะครับ ให้พี่ FC ทุกๆท่านนะครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนเก็บบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ก่อนเช่าซื้อกันนะครับ ก็ควรจะศึกษาก่อนเก็บสะสมนะครับ ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดู นะครับ ถ้า อยากรู้ตรงไหนสอบถามตรงไหนก็ยินดีทักเข้ามาหาผมได้ยินดี ให้บริการตลอดนะครับขอรูปเพิ่มเติมตรงไหนก็ยินดีนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจช่องผมแบ่งปันพระเครื่องและเครื่องรางกันไปหลายท่านแหละ ขอบพระคุณมากๆนะครับ EP นี้ก็ ไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วกัน มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับมาเริ่มกันที่รายการแรกเลย รายการแรกเป็นมีดนะฮะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ด้ามไม้ฝักไม้มีด10 นิ้วครึ่งใบ6 นิ้วนะฮะ มีด10 นิ้วครึ่งใบ6 นิ้วนะครับ เล่มที่2นะฮะ มีด5 นิ้วนะครับ มีด5 นิ้ว ใบ2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ ส่วนเล่มที่3มีด 4.5 นะครับใบ 2.5 นะครับ มีดไซส์ปากกากับมีดไซส์กระเทยนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ เล่มแรกนะผมบอกก่อน เป็นมีดทรงโบราณนะครับคอเหล็กนะ นี่อันนี้เป็นทองเหลืองนะครับนี่ทองเหลือง เขาเรียกแหมทองเหลือง เป็นมีดโบราณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตอกลายน่องสิงหูช้างนะครับ เขาเรียกว่าโบราณนะฮะน่องสิงหูช้างโบราณนะครับ มีด หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ตอกน่องสิงหูช้างนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ สวยๆเลย เป็นมีดยุคต้นนะครับมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มีดเปิดคมแล้วด้วยนะผมบอกก่อนคนโบราณนะชอบเปิดคมมีดคมมากนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมคมมาก นี่ พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพส่วนเล่มที่2เป็นมีดไซส์กระเทยนะครับด้ามงาฝักงาแหมเงิน ด้ามงาฝักงาแหมเงินนะครับนี่ มีดยาวเกือบ5 นิ้วนะครับนะมีดยาวเกือบ5 นิ้ว เป็นมีดไซส์กระเทยนะครับด้ามงาฝักงาแหมเงินตอกลายน่องสิงตอกลายใบโพนะครับนี่ เขาเรียกลายใบโพหรือเสมาเต็มใบนะครับนี่ ตอกเสมาเต็มใบนะครับ มีดสวยมากเล่มเนี้ย เล่มเล็กนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์มากนะครับ สวยเดิมสมบูรณ์มีดแน่นนะครับเป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับแหมเงิน นะด้ามงาฝักงาแหมเงินนะครับนี่ สวยๆเลยพี่ FC ท่านไหนชอบก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นมีดปากกานะ มีดปากกาไซส์มาตรฐาน 4.5 ใบ 2.5 ด้ามงาฝักงาแหมเงินเหมือนกันนะครับนี่แต่อันเนี้ยจะเป็นแหมยุคต้น มีดแน่นๆนะครับ เป็นแหมยุคต้นตอกเสมาเต็มใบนะครับนี่ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ แต่สภาพมีดก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ สภาพมีดสมบูรณ์อยู่นะนี่ สภาพมีดสมบูรณ์เลยนะครับ ด้ามงาฝักงาแหมเงินเหมือนกัน นะไม่แพงนะครับผมแบ่งให้ PFC ท่านไหนอยากได้ ทักมาสอบถามราคาที่ผมได้นะครับ <coughs> ทักมาสอบถามราคาที่ผมได้นะครับ นี่ยังอยู่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับหลังเตารีดพิมพ์ A นะครับพิมพ์นิยมเนื้อนวะนะฮะ นี่ นะครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อสวยมากนะ นี่ เนื้อสวยมากเลี่ยมทองแท้นะครับนิยมนะดูง่าย พระคมมากนะครับดูใต้ฐานนะครับพระคมมาก ผมบอกเลยว่าคมมากนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะเรียกพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเป็นพระหล่อโบราณใต้ฐานหล่อเต็มนะครับนี่ เป็นพระหล่อโบราณใต้ฐานหล่อเต็ม เลี่ยมทองแท้นะครับพร้อมใช้เลย พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาสอบถามได้นะครับแบ่งปันได้ นี่ผมได้มาใหม่หนึ่งเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเหรียญเนื้อเงินลงยาเขียวนะ นี่ เหรียญเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ สวยกริบ สภาพเดิมๆเลยนะเหรียญเนี้ย นี่ เหรียญสวยเดิมเลยนะผมบอกก่อนนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับห่วงเชื่อมดอกจันโค้ง2ตูดแหลมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหายากนะเหรียญสภาพเนี้ยผมบอกก่อนนะครับ นี่ ลิง นะครับ หน้ากระบี่นะครับ หลวงพ่อดิ่ง นะ ลิงพ่อดิ่งหน้ากระบี่งาแกะนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยจริงนะ นี่ สวยจริงๆนะครับ สวยมากด้วยสมบูรณ์ด้วยนะครับ สวยมากและสมบูรณ์ด้วยนะครับนี่ พี่ FC ท่านไหนดูชอบทักมาได้นะครับ ทักเข้ามาได้ นี่ ผมได้เขี้ยวเสือมาใหม่หนึ่งตัวนะครับ เขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮีย ตัวนี้สวยมากนะนี่ สวยมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริง ตัวนี้สวยมาก นี่ พี่ FC ท่านไหนดูชอบนะทักมาได้นะครับจานเต็มตัวนะ จานเต็มตัวนะครับนี่ จานเต็มตัวนะใต้คงใต้คางนะครับ ดูได้เลยนะ ดูง่ายนะครับศิลปะแบบนี้ เขี้ยวอย่างนี้สวยจริงนะครับตัวนี้สวยจริง นี่ พี่ FC ท่านไหนชอบนะทักมาได้ นี่ส่วนอันนี้นะครับ เป็นเบี้ยหลวงปู่บุญนะครับเบี้ยหลวงปู่บุญ ถากสองห่วงนะครับอันนี้ถากเชือกจุ่มรักนะครับ เบี้ยหลวงปู่บุญถากลายเกลียวเชือกนะนี่ เบี้ยลายเกลียวเชือกหลวงปู่บุญนะครับ นี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ถากสองห่วงนะ นี่ เบี้ยสวยๆเลยนะครับถากลายเกลียวเชือกนะเขาเรียกเบี้ยลายเกลียวเชือกนะครับถากเชือกจุ่มรักปิดทองนะ หลวงปู่บุญถากสองห่วงนะครับนี่ ถากเชือกจุ่มรักรักแดงๆดูง่ายๆนะครับนี่ ดูง่ายๆรักเดิมๆนะครับสวยๆ พี่ FC ท่านไหนชอบทักเข้ามาสอบถามที่ผมได้นะครับ ทักมาสอบถามราคากันได้ผมแบ่งได้ผมแบ่งให้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะครับไม่กล้าต่อไม่ได้ ผมบอกเลยว่าของทุกชิ้นนะผมเปิดแบ่งปันแน่นอนเปิดแบ่งปันอยู่แล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้อยู่แล้วคราวนี้อยู่ที่พวกพี่ๆกล้าต่อรองกันไหมนะครับ ราคาที่ผมเนี่ยผมว่าราคาจับต้องได้แน่นอนนะ นี่เขาเรียกตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ตะกรุดเงินนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวยๆเลย ผมได้มาใหม่นะแล้วก็มีตะกรุดหลวงพ่อโมนะครับ ตะกรุดงา แกะหุ้มเงินหัวนาคนะ หัวเงินนะ คุ้มนาคด้วย เขาเรียกหัวสองกษัตริย์เป็นตะกรุดหลวงพ่อโมนะครับห้วยกดจังหวัดชัยนาทนี่ ตะกรุดงาแกะนะเป็นงานะครับ เขาเรียกตะกรุดงาหลวงพ่อโมนะครับแล้วก็ นี่ ได้ตะกรุดหลวงปู่ศุขสาริกามาลายเกลียวเชือกถากเชือกจุ่มรักนะ ตะกรุดทองแดง หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ ตะกรุดทองแดงหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ ยาวประมาณนะครับความยาวประมาณนะ นี่นิ้วครึ่งนะครับ มีด ยาวประมาณนิ้วครึ่งสวยๆเลย นะ สวยๆเลยนะครับนี่ ตะกรุดดูง่ายนะของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยผมบอกเลยว่าดูง่าย พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ผมบอกเลยไม่แน่ใจ ถ้าผมได้ในพื้นที่มา ปิดตางาแกะ ถ้าผมตีเป็นพื้นที่ก็ต้องปิดตามหาอุดหลวงพ่อเดิมนะครับ ปิดตามหาอุดงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแต่เขาเลี่ยมเดิมๆมาเลยนะ หรืออาจจะเป็นที่อื่นก็ได้พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาได้แล้วกันไม่แพงนะครับ ไม่แพง แบ่งได้แบ่งให้คุยกันง่ายๆนะครับผมราคาคุยง่ายอยู่แล้วนะ นี่เต่านะ ไม่รู้ที่ไหน แต่สวยนะครับ ดูเป็นเต่า พ่อย่น ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะสายราชบุรีนะครับหรือเปล่า สายราชบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พี่ FC ท่านไหน ดูรู้นะทักมาได้ สอบถามเข้ามาได้เป็นเต่า ไม่รู้เนื้ออะไรเนี่ย จุ่มรักด้วยปิดทองด้วยนะครับ นี่ ปิดตาหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงนะครับปิดตาหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงชลบุรีนะครับ ชลบุรีสายชลบุรีนะ นี่เนื้อผงคุกรักสวยๆเลยพี่ FC ท่านไหนรู้ชอบทักมาได้นะครับทักมาได้ ส่วนอันนี้ นี่เขาเรียกแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่ พระพุทธนะครับ พระพุทโธน้อย พิมพ์ใหญ่ นะจีวรแซมนะครับ แม่ชีบุญเรือนเนื้อผงใบลานนะ สวยๆเลยนะครับนี่ บางที่ก็เรียกสมเด็จ แม่ชีนะแต่บางที่ก็เรียกเป็นพุทโธน้อยแต่ส่วนมากผมดูเป็นพุทโธน้อยนะ พุทโธน้อยพิมพ์ใหญ่นะครับ จีวรแซมสวยๆเหมือนกันนะครับ สวยๆเหมือนกัน นี่ เบี้ย ผมตีเป็นปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะอันเนี้ย จับขอบเงิน ไม่ตายนะเบี้ยยังอยู่ ดูเป็นหลวงปู่ยิ้มนะฮะ ตีเป็นหลวงปู่บุญได้ไหมก็ได้นะครับแล้วแต่พื้นที่ที่ได้มาแล้วกัน อันเนี้ยผมวิ่งไปเขตสุพรรณมาเมื่อวานนี้ แต่ก็ไปไม่ถึงเขตสุพรรณดีไปแถวแถว ออกเลยหันคาไปเลยหันคาไปหน่อยหนึ่งก็เขตติดต่อนะครับ เขตติดต่อก็ไปได้มานะ ก็จะตีเป็นปู่ยิ้ม เพราะว่าสุพรรณติดการนะครับ ไม่แน่ใจนะแต่สวย สวยดูง่ายนะครับสวยดูง่าย นี่ ปิดตาหลวงปู่จีนเนื้อผงคุกลักอันนี้ดูง่ายเลยนะครับ อันนี้ดูง่ายเลยสวยๆนี่ ปิดตาหลวงปู่จีนเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่หลวงปู่จีนวัดท่าราบนะครับ สวยๆเลยอันเนี้ย นี่ เนื้อผงคุกลักปิดทองสวยๆไม่แพงจับต้องได้นะครับ ส่วนอันนี้นะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลังหนุมานนะครับปี21เหรียญกระไหลทองสวยๆเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับนี่เลี่ยมเดิมจากวัด ผมบอกเลยเหรียญสวยคมกริบนะครับ PFC เหรียญสวยคมกริบ นี่เหรียญดูง่ายเลยห่วงอยู่ครบนะครับห่วงอยู่ครบราคาจับต้องได้นะ ราคาจับต้องได้ นะ นี่เดี๋ยวขอโชว์ชุดขอโชว์นี่หน่อยละกัน นี่ ผมบอกเลยว่าแจ๋วจัดนะครับชุดนี้ นี่ มีดสาริกาสามกษัตริย์นะครับตะกรุดทองคำนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ ได้มาใหม่ๆเลยอันนี้ แจ๋วเลยอยู่ในหลอดเดียวกัน เจ้าของเลี่ยมทองไว้เอาทองออกไปหมดเลยนะครับ นี่เอาทองออกไปหมดเลยเหลือแค่ตะกรุดทองกับมีดสามกษัตริย์นะครับ มีดสามกษัตริย์ไซส์เล็ก นะนี่ด้ามงาฝักงา แจ๋วจัดผมบอกให้ พี่ FC ท่านไหนดูชอบหรือสนใจชิ้นไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้บริการพี่ FC ทุกๆท่านนะครับ EP นี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่ FC ทุกๆท่าน ชอบชิ้นไหนแคปรูปทักมาสอบถามราคากันได้ยินดีให้บริการพี่ FC ทุกๆท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากพี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นใน EP ต่อๆไป EP นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ